แต่ผม
เป็นไงบ้างคะ
คือวันเนี้ยนะครับผมเจอเคสแบบ เคสดราม่ามากเลยอ่ะ นะครับ เคสที่ล่าสุดเลยเสียไป200,000 กว่าบาท
อ่า
เอาทองมาเขาบอกว่า ได้ยาสีฟัน2 หลอด นะ ได้ยาสีฟัน2 หลอดได้กาแฟ1 ห่อ นะครับ แล้วก็ต้องแบบ เข้าคอร์สอ่ะ คือตอนแรกอ่ะเสียไป89 บาท
อ่า
คนแถวบ้านคนแถวนี้เลย คนแถวนี้เลย ที่เขามาเขาไม่ได้มาไอ้นี่ คือเขามาระบายให้ผมฟังแล้วเขาก็เอาทองของเขาเนี่ย มาขายให้ผมแหละกรอบพระ 4-5 กรอบ เขาบอกกับผม
เดี๋ยวก่อนพี่นโมใจเย็นทองไม่ได้เกี่ยวกับสินค้าใช่ไหม
ทองไม่ได้เกี่ยวกับสินค้าแต่เขาบอกว่า
ทองเป็นของเขาคือเขาเอาทองมาขาย แล้วเขาก็เล่าให้ฟังเรื่องที่ว่าเขาก็เป็นผู้เสียหาย
ใช่แล้วเขาไปแจ้งความแล้ว
เชิญพี่นโมเล่าต่อจะได้เข้าใจ
แล้ว เขาก็บอกว่า จะต้องทำยังไงไหมเพราะว่ารู้สึกกังวลว่าเหมือนจะมีคนมาตามเขา นะครับเหมือนจะมีคนมาแบบ จ้องทำร้ายเขาหรือเปล่านโมกลัวมากเลยเราต้องแจ้งความแล้วมีคนคุ้มกันเราไหมอะไรเงี้ย พี่ต้องย้ายแม่พี่ออกจากบ้านนี้เอาไปอยู่อีกบ้านนึงเลยอะไรเงี้ยครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่คือจริงๆแล้วอ่ะผมบอกว่าพี่ระแวงไหมเพราะว่าผมเชื่อว่าคนกลุ่มเนี้ยเขายังวุ่นอยู่กับเรื่องของเขานะ
อืมอืม
พี่ไม่ต้องกังวลหรอกเพราะว่าผู้เสียหายอ่ะโทษทีผู้ที่เกิดผลกระทบแบบพี่อ่ะน่าจะเยอะมาก
อืม
แล้วผมก็ถามว่าแล้วพี่อ่ะได้ของไหมเขาบอกว่าตอนแรกๆเขาบอกให้ up level อ่ะก็เหมือนแบบว่าคุณต้องไต่เต้าระดับต่างๆโดยที่นำเงินซื้อสินค้าเพิ่ม
มีการ up level เพื่อที่จะอยู่ในระดับ
ใช่ใช่
ที่สูงขึ้น
ใช่ใช่แล้ว
แล้วเขา up ไหมคะ
เขา up ครับเขา up หมดไปประมาณ200,000 กว่าบาทนะ
โอ้โห200,000ได้อะไรมาบ้างอะ
ไม่ได้เลยเลยเขาบอกว่า สินค้าอยู่กับแม่ข่าย
เอาเขาเป็นลูกข่าย
เขาเป็นลูกข่ายเขาบอกว่าสินค้าแต่เขาตื้อๆนะเขาก็บอกชื่อผมแหละแต่ผมไม่เขาบอกชื่อผมแหละแต่ผมไม่ได้จำ เขาบอกว่า
ค่ะค่ะ
แล้วพี่เคยเห็นสินค้านั้นไหม
อืม
บอกไม่เคยนะ ขนาดพี่ว่าพี่จะขายเขายังบอกว่าต้องรอให้ผลิตก่อนเพราะว่าตอนนี้คนสั่งซื้อเยอะมาก พี่ก็ไม่เคยเห็นสินค้านั้นเลย
แต่เขาอ้างว่าของขาดคนสั่งซื้อเยอะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ต้องจ่ายเงินไปก่อน250,000
เขาจ่ายไปน่าจะประมาณ280,000นะ280,000 240,000 หรือ 280,000
แต่เราไม่ได้อะไรกลับมาเลยเงี้ยเหรอ
คือมันหลายรอบหมายถึงว่าไปอบรมครั้งหนึ่งก็ต้องไปเจอแม่ทีม แม่ทีมก็จะโทรมาบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยมีโปรโมชั่นพิเศษนะคุณจะ up ไหม up level ตัวเองไหมให้ไปถึงจุดยอดให้ได้โดยเร็วอ่ะโดยมีลูกขายได้โดยเร็วโดยที่เขาจะช่วยทำอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
เป็นลักษณะแบบนี้
เริ่มต้นจากกี่บาทนะคะ89 บาท
เริ่มต้นที่89 บาท
89 บาทได้อะไรมาบ้างคะ
89 บาทไม่ได้อะไรแค่เข้าไปดูเขาไลฟ์ สอนใน ตาม แบบเวลาเขามีการสอนใช่ไหมครับ
ผ่านระบบออนไลน์ประมาณเข้าซูมเข้าอะไรประมาณนี้ป่ะคะ
ระบบออนไลน์ เข้าไปดูในระบบออนไลน์ครับ
อ่า
แค่นั้นเองได้แค่นั้น ได้แค่นั้น
อ๋อ
แต่ว่าพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะมีทะเบียนใช่ไหมล่ะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะตั้งแม่ข่ายขึ้นมาครับ
อืม
เขาจะตั้งแม่ข่ายขึ้นมาว่าคนเนี้ยเอาสมมุติว่าการลงทะเบียนผมไปลงทะเบียน89 บาทถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ผมก็จะมีแม่ข่ายนะครับโทรเข้ามาว่า เราเนี่ย สามารถที่จะ ทำให้คุณนะครับเข้าร่วมธุรกิจเราได้อะไรประมาณ
คือโทรมาหาเราอีกต่างหากนอกจากที่เราซูมแล้วก็จะโทรมาส่วนตัวอีก
ใช่ ใช่
แล้วก็จะโทรมาประมาณไหนคะเขาจะมาหลอกล่อยังไงหนูขออนุญาตใช้คำนี้เลยเขาเวลาเขาโทรมาเขาจะวิธีการของเขา
ผมถามเขาว่า คุณพี่ แล้วคุณพี่ ทำไมกล้าที่จะไปลงทุนเพราะว่าเนื่องด้วยเอาตรงๆเลยเขาก็บอกตรงๆว่าก็มันมีดาราเขาชื่อดัง
อ่าพอ
อะไรอย่างนี้
อ่า
แล้วเขาก็คิดว่า คงไม่หลอกแล้วก็คงแบบเป็น เราจะเก็บเงินไว้เฉยๆฝากธนาคารก็ได้ไม่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยมีคนบอกว่าคอมเมนต์น่าจะโดนเหมือนกันก็คือเขาบอกเขาเรียน3 วันพอเรียนเสร็จมีบอกว่าเรียน3 วันบางคนนึงบอกว่าเธอโทรมาบ่อยมากโทรมาจนรำคาญก็ใช้วิธีการโทรตื้อใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ คือเขาก็จะโทรมาบ่อยนะคนที่เป็นแม่ขายนะเขาก็จะโทรมาบ่อยแล้วก็จะบอกว่า
ค่ะ
ควรซื้อสินค้าเพิ่มเพราะว่าสินค้าตอนนี้ของเราเนี่ย ขายดีมากอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วเขาขายได้จริงไหมคะหมายถึงคนเนี้ยคนที่มาหาพี่นโมเนี่ย
ก็คือ ผมก็ถามเขาว่าแล้วพี่ได้เงินปันผลหรือว่าอะไรตอบแทนกลับคืนมาไหมไม่เพราะว่าพี่ก็ ทบยอดไป
เอาแล้วของที่ได้มาไปไหนอะ
ของไม่ได้อะไรเลยก็คือได้แต่เซตแรกที่แบบว่าเซตแรกที่สองเซตแรกน่าจะเป็น2,500หรือ2,800ผมจำไม่ได้ครับ
อืม
เขาตอนเขาอบรมอะนะอันนั้นเซตที่อบรมครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้ มันเป็น เป็นยาสีฟันครับเป็นกาแฟ
อืม
ประมาณนั้นเป็นยาสีฟันเป็นกาแฟ ให้มา แล้วก็ หลังจากนั้น คือแม่ทีมเนี่ยก็จะเหมือนแบบดูแลเหมือนลูกอ่ะแบบโทรมาว่า ควรที่จะเพิ่ม คือการที่ไปถึง200,000กว่าบาทได้เนี่ยมันไม่ได้ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 2-3 อาทิตย์นะครับ
อืม
2-3 เดือนเหมือนกันครับ เขาก็จะขอเราจะเพิ่มสัก 30,000 ไหมเดือนนี้เพิ่มสัก 40,000 ไหมเดือนนี้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่า
เพิ่มโดยที่เราไม่ได้คือไม่ได้สินค้ามาขายเนาะ
ไม่มีสินค้าไม่มีอะไรให้มาในมือเราเลย
เอาแล้วทำไมยอมโอนตังค์ให้เขาว่า
นอกจากแรก ก็เขาบอกว่าสินค้าอยู่ที่ตัวแม่ขายคือแม่ขาย
อ๋อไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอยู่กับแม่ขาย
ไม่ต้องกลัวอยู่กับแม่ขายคุณไม่ต้องขายเองมีคนแม่ขายขายให้
อ๋อ อ่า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 เข้าใจละ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
และเดี๋ยวก็คือไอ้ที่คุณให้ไอ้ที่คุณจ่ายไปคือคุณเดี๋ยวคุณก็จะได้เป็นเงินปันผลหรืออะไรประมาณนี้ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ เขาก็จะประมาณว่ากำไรที่คุณจะได้ตอนนี้ คือยอดของคุณเนี่ย เขาเหมือนจะประมาณว่าเป็นแม่ขาย คุณต้องขยับไปจนถึงที่ว่ามีลูกทีมที่มีลูกทีมเหมือนเขาก่อนอ่ะคุณถึงจะได้ ถึง เขาเหมือนจะประมาณว่าเป็นแม่ขาย คุณต้องขยับไปจนถึงที่ว่ามีลูกทีมที่มีลูกทีมเหมือนเขาก่อนอ่ะคุณถึงจะได้ ถึงจะได้เห็นผลประโยชน์ผลที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเหมือนฝาก มันก็ จะบอกว่ายังไงดีอ่ะคนที่เสียไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ต้องการว่าเฮ้ยจะรอเห็นผลไงคุณแพรรี่เข้าใจไหมครับ
ค่ะ
เขาต้องรอว่าเอ้ยผลที่มันตอบแทนมามันจะเท่าไหร่อะไรเงี้ย คนที่เขาโดนที่เขามาที่ร้านผมวันนี้นะ
ก็ เหมือนแบบว่าจ่ายเงินไปแล้วก็แบบมโนแล้วก็เพ้อฝันว่าเดี๋ยวฉันจ่ายไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็คงถึงจุดที่ฉันจะได้เงินคืนปันผล
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับเขาก็จ่ายไปเรื่อยๆจนแบบว่า ก็มีได้ไปถ่ายรูปกับดาราได้ไปเจอได้ไปใกล้ชิดอะไรเงี้ยครับ ในการประชุม
อ่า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 
ในการสัมมนาในการประชุมต่างๆ
คุณจะได้เจอดารา
แต่การสัม แต่การสัมมนาประชุมต่างๆเสียเงินนะครับ
อ้าว
เสียเงินนะถ้าเข้าไปครับ
ไม่ฟรีเหรอไม่ฟรีเหรอ
ไม่ได้ฟรีไม่ได้ฟรีเขาบอกว่าเสียเงิน เริ่มต้น1,000มั้ง
เพื่อที่จะไปเข้าเสวนา
ใช่ใช่ครับถ้าใครลงชื่อ
สัมมนาสัมมนาเออ
ก็เป็นลักษณะ
เราไม่เนี่ยมีคนบอกว่าเราไม่ต้องสต็อกของแต่ของอยู่กับแม่ขายแม่ขายเหรอคะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ประมาณนั้นนะเพราะว่าคนที่เขามาเนี่ยเขาเหมือนแบบว่าเขาจะมาอธิบายให้ผมฟังแบบ โอ้โหเป็นเกือบชั่วโมงเหมือนกันผมก็รับฟังเขานะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่เหลืออะไรแล้ว เขาเหลือแต่พระสามองค์ที่มาขายผมวันนี้ผมบอกว่าให้ผมถ่ายทำได้ไหมเดี๋ยวผมจะกดกล้องลงไม่ให้เห็นแค่มือพี่เขาบอกว่าเขากลัว เขาบอกว่าเขากลัวโดนเอาง่ายๆกลัวโดนเก็บอะไรเงี้ยกลัวแบบ
โอ้โห
โดนตามมาเนี่ยแต่ผมว่ามันไม่มีหรอกเขาก็เป็นคนที่มีอายุประมาณ50 ปีอะนะครับคุณแพรรี่ มันก็เลยทำให้เขาระแวงระแวงด้วยตัวเองด้วย
ค่ะ อืม
น่าสงสารมากคือสุดท้ายก็คือก็ด้วยน้ำตาอยู่ดีก็ร้องไห้ไปด้วยคุยกับผมไปด้วย
เออแต่ว่าเข้าใจนะบางคนน่ะที่เขาไปลงทุนก็มันเหมือนเป็นเงินเก็บเขาทั้งชีวิตเนาะครึ่งชีวิตเขาเลยอ่ะ
แต่กล้องวงจรปิดผมมี ถูกต้อง ถูกต้องครับเขาก็เอาง่ายๆนะก็คือเป็นพนักงานโรงงานแล้วก็ออกนะก็คือเป็นพนักงานโรงงานแล้วก็ออกมาแล้วก็มีเงินเก็บก็อยากจะไปทำอะไรที่มันงอกเงยเขาไม่ได้โง่หรอกครับแต่ว่าคนที่หวาดล้อมอ่ะฉลาดหวาดล้อมมากกว่า
อืมอืม
นะผมว่า
แล้วมันก็มันเป็นเครือข่ายอ่ะคุณทุกคนต้องเข้าใจเนาะถ้ามันเป็นแบบมันไม่ใช่แบบ call center โทรมาแล้วเราจะรู้ได้ง่ายว่า ขนาด call center เราคิดว่ามันแบบไม่น่าจะเป็นหลงเชื่อยังหลงอ่ะแล้วถ้าคุณดูเนี่ยเขาสร้างเป็นเครือข่ายอ่ะ มันทำงานเป็นทีมอ่ะแล้วมันมีโปรไฟล์จากพวกดาราที่มีชื่อเสียงระดับประเทศมาการันตีอ่ะ
ถูกต้องครับพี่อันเนี้ยคือสำคัญเลยเขาบอกว่าถ้าไม่มีดารานะพี่ก็ไม่เชื่อขอโทษนะพวกแบรนด์ต่างๆพวก กิฟแล้วก็พวกแอมใช่ไหมครับ เขายังไม่ได้มีอย่างนี้เลยเขาก็ไม่กล้าไปนะ
อืม อืมอืม
เข้าใจไหมครับ
อ่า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 
อย่างกิฟอย่างแอมเขาอย่างกิฟเนี่ยจุดจุดจุดแอมเนี่ยจุดจุดจุดเขาก็ไม่ได้มีอะไร อะไร ดาราที่มันแบบ
เขาไม่ได้เป็นแบบนี้เขามีดาราก็จริงอย่างหนูเห็นของแอมเวย์ก็มีดาราแต่ว่ามันเป็นดาราที่เขา
เชิดหน้าชูตา
เหมือนเป็นตัวโปรโมทสินค้าเขาว่า
โปรโมทเฉยๆโปรโมทเฉยๆครับพี่
เออเป็นตัวโปรโมทสินค้าไม่ได้มาเป็นแบบทีมขายอะไรแบบนี้
ครับผมมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจที่ว่าคือได้แน่นอนน่ะเขาพูดอะไรก็เชื่อ แล้วเขาก็เชื่อด้วยนะหลายๆคนเขาก็เชื่อด้วยนะแบบ
อืม
เพื่อนเขาเนี่ยก็เชื่อนะไม่เคยเตือนไม่มีใครเตือนเพราะหวังว่า สักวันหนึ่งคุณจะได้ปันผลที่เขาบอก อืมประมาณนั้นเลยแบบรักแบบน่ากลัวมากผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหพี่ถ้าคนโดนกันทั้งประเทศล่ะ มันมหาศาลนะ
มีคนบอกว่าคนสอนคอร์สก็จะเปิดนะอันนึงนะฮะที่เขาชอบทำกันคือจะเปิดแบบวิดีโอแบบที่มาชีวิตรันทดมากชีวิตจากที่ไม่มีอะไรติดลบ แล้วก็มาอยู่กับที่นี่แล้วก็แบบมีบ้านมีรถมีอะไรอย่างเงี้ยระวังให้ดีนะคะ
อืมอืม อืมอืมใช่ใช่ครับพี่เป็นลักษณะอย่างนั้นด้วยใช่ใช่
อืม เรียนคอร์สจ่ายเงินหลักร้อยแต่ว่าต้องขายโปรแล้วถ้าไม่ซื้อโปรออกจากห้องก็ไม่ได้โดนล้อมหน้าล้อมหลังมีคนบอก
เป็นลักษณะอย่างนั้นด้วย อ๋อมีคนเคยลงเรียนด้วยตอนเนี้ยคุณหมูอ้วนบอกเคยลงเรียนนะแต่ไม่ได้สนใจ พี่แล้วเวลาที่เขาไปเรียนเนี่ยคือเอาตรงๆเลย เขาก็บอกว่าเอาตรงๆเลย เขาก็บอกว่า เขาไม่ได้สนใจว่าสินค้ามันคืออะไร
อืม
เขาสนใจแค่ว่า เขาลงทุนไปเนี่ย แม่ข่ายเนี่ยเขาจะให้ความหวังมากๆให้ความหวังมากๆว่าคุณเป็นลูกข่ายฉันเนี่ย คุณแค่ลงทุน เรื่องการตลาดเรื่องการขายฉันช่วยดูแลคุณเต็มที่
แล้วมันจะมีใครมาเหนื่อยเพื่อเราว่าถามหน่อยสิเอ้าถ้ามึงแบบ มันไม่เอะใจตั้งแต่ว่าเอ้าลงทุนเพื่อที่จะมาแบบมาเป็นตัวแทนขายของแต่มึงไม่ต้องขายของเนี่ยมึงอยู่เฉยๆแล้วอยู่ดีมีคนไปลำบากแทนมึงแล้วเอาเงินมาให้มึงเนี่ยมันโอ้โห ก็ต้องตื่นกันก่อนเนาะ
ผมโดนมาแล้วครับธุรกิจนี้ไม่มีทางรวยจริงๆแล้วอ๋อ คนลูกค้า เพื่อนที่ทักเข้ามาถามก็คือยายคนเนี้ยเราจะเรียกว่ายายไม่ได้เพราะว่าอายุ50กว่าเอาสักป้าเนาะป้าคนเนี้ย
อืม
เขาบอกว่าเขาเอะใจ ตั้งแต่ไม่เป็นข่าวเพราะว่าเขาอ่ะขอดูสินค้าแต่ไม่เคยได้เห็น
อืมไม่ได้เห็นสินค้าด้วย
ไม่ได้เห็นสินค้าแล้วเห็นแต่รูป แล้วก็จะเอารูปดาราเนี่ยว่าเนี่ยสินค้าคือตัวนี้แหละ เอารูปดาราที่เขาถือเนี่ยอันเนี้ยเขากำลังขายอยู่เขากำลังทำอยู่ขายดีมากตอนนี้ผลิตไม่ทันคือตอนเนี้ยเราถ่ายสต็อกให้คุณไม่ได้หรอกเพราะว่าสินค้ามันถูกขายไปหมดแล้วแล้วมันทำไม่ทันเลยเนี่ยคุณพี่ตอนเนี้ย มัน ตอนเนี้ยเราใกล้แล้วนะอะไรเงี้ยผมก็อาจจะบอกว่าคุณแพรรี่ตอนนี้เราใกล้ถึงฝั่งแล้วนะเราใกล้ได้ถึงระดับหนึ่งแล้ว
ใกล้ถึงอะไรนะคะใกล้ถึงอะไรนะ
ใกล้ถึงฝั่ง
โอเคค่ะ ค่ะเอาต่อเลยค่ะ
เริ่มนะเริ่มคิดถึงอะไร
ค่ะฟังไม่มีอะไรค่ะโอเคใกล้ถึงฝั่งแล้วไงคะ
ก็คือจะให้อัพเงินเพิ่ม
อ่าฉีดอัดฉีดเข้าไปอีก
อาชีก็ไปอีกว่า ตอนนี้มันผลิตไม่ทันแล้วยังไงเราทีมเราเนี่ยทีมเราอ่ะต้องเพิ่มเงิน เพราะว่ามันจะได้รายได้จากตรงนี้มากเลยแล้ว มันถึงยอดเร็วเร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับ เป็นประมาณนั้นเลยอ่ะแบบเราก็บอกอุ้ยมันน่ากลัวนะพี่ทำไมไม่เห็นของไม่เอะใจ
แต่ว่าหลักๆเลยก็คือพวกแต่ว่าหลักๆเลยก็คือพวกนี้จะมีวิธีการเหมือนกันหมดคือไม่เน้นขายสินค้าแต่เน้นหาสมาชิกลูกโซ่
ใช่ครับแล้วมีการให้เขาเนี่ย
มีคนบอก
ดึงญาติดึงเพื่อน ถ้าได
เข้ามาเป็น
้ 50คนถ้าได้100คนจะ มีพิเศษให้อะไรเงี้ยครับ มีอย่างนั้นด้วยครับ
เนี่ยมันถึงแบบโลกมันกลมมากเลยนะครับพี่นโมอย่างกรณีแบบเจ๊จ้ออะเจ๊จ้อที่หนูเคยไลฟ์กับแกเอาลงคลิปตลกตลกอ่ะกลายเป็นว่าคุยไปคุยมาแกก็เป็นแบบหนึ่งในผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อของอันนี้เหมือนกันน่ะก็เหมือนแบบมีคนที่แบบแกแบบ
เอาเหรอ
รู้จักมาคุ้นกันอะไรอย่างเงี้ยเป็น FC เป็นอะไรกันก็เอาของไปให้แกขนของใส่รถแกบอกนะ แกก็ไม่อยากได้แต่ว่าขนของใส่รถเก๋งเอาไปให้แกที่บ้านแล้วสุดท้ายก็คือหนึ่งของใกล้หมดอายุเหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะหมดอายุ ขนไปให้บังคับให้รับเป็นตัวแทนแล้วแกก็ขายไม่ได้ขายไม่เป็นสุดท้ายแกก็ต้องเอาของที่แกได้มาไปแจก FC แจกอะไรแล้วแกตัวแกเองอ่ะ ต้องไป เปียร์แชร์ไปเล่นแชร์เพื่อเอาเงินแชร์มาส่งให้คนที่เอาของมาลงให้แก
อื
น่าสงสารมากตอนนี้เป็นหนี้อยู่ประมาณ80,000
ม
กว่าบาทจากการที่เขาเอาของมาให้แล้วตัวเองขายของไม่ได้แต่อันนี้ยังดีนะคือยังมีของแต่ขายไม่ได้เลย
โอ้ขนาดมีของนะแต่คนที่มาเลยพี่แพรรี่ไม่มีของแล้วเอาทองมาขายผมน่ะกรอบพระเล็กๆอ่ะ3 องค์อ่ะ ได้ไม่ถึงหมื่นเขาอยากได้10,000แต่ผมให้ไม่ได้เพราะว่ามันได้8,000 กว่าบาทนี่แหละผมก็เลยบอกว่า
น้ำหนักมันไม่ได้ใช่ไหมคะ
มันกรอบพระเล็กๆอะครับแบบกรอบพระพังห่วงพังๆหลังเปิดๆอย่างเงี้ยเราก็ให้เต็มที่ไม่ตัดอะไรเลยนะผมก็ช่วยเขานะ แล้ว
อืม
มันก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบว่า เขาท้อมากเลยตอนนี้แม่เขาก็ป่วยแล้วเขาก็อยู่กับแม่แม่อายุสูงอายุอ่ะ90 ปีอ่ะ มันก็เลยทำให้เขาอ่ะรู้สึกแบบท้อมากแล้วเขาก็ไปแจ้งความแล้วก็ไม่รู้ว่า แจ้งความไปแล้วเราต้องไปฟ้องเสียทนายไม่ก็ไม่มีเงินหรอกเขาบอกว่าแล้วไม่รู้จะทำยังไงต่อก็เราไม่มีเงินแล้วเราจะเอาทนายที่ไหนไปสู้กับเขา
อืม
ทั้งที่แจ้งความไปแล้วเข้าใจว่าให้ไปแจ้งความนะครับเขาก็ไปแจ้งพอไปแจ้งแล้วถ้าศาลนัดไต่สวนหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะเอาเงินที่ไหนเขาบอกเขาจะเอาเงิน
นี่สู้คดีใช่ไหมไม่มีเงินสู้คดี
มันก็แบบมันก็ไม่จบอยู่ดีอะนะครับ ผมว่ามันก็ทำให้เขาอะ หมดหนทางอยู่ดีอะสำหรับคนที่แบบมันไปส่วนนั้นหมดแล้วไงมันไปลงทุนกับพวกเขาหมดแล้วอ่ะเขาเอาไปหมดแล้วแล้วโทรไปที่สำคัญ โทรไปปิดเครื่องแล้วผมอ่ะก็บอกว่าให้ผมโทรให้ไหมปิดเครื่องจริงๆด้วยไม่ขายปิดเครื่องไปแล้ว
อ๋อติดต่อไม่ได้แล้ว
ติดต่อไม่ได้แล้วครับตั้งแต่มีเรื่อง
โอ้โห
ตั้งแต่พี่หนุ่มชี้อ่ะ
โอ้โหเลี่ยหู้เลี่ยหู้สุดๆเลยพวกมึงเนี่ย
ตั้งแต่พี่หนุ่ม ปิดเครื่องไปแล้ว
แล้วพี่หนุ่มเดือดไงพี่หนุ่มเลยเดือดวันนี้ไงบอกว่ามึงไม่ต้องมานั่งคุยในรายการกูหรอกมึงไม่ได้มานั่งเก้าอี้ในรายการกูหรอกที่มึงได้นั่งก็คือในคุกมึงไปนั่งเก้าอี้อยู่ในคุกแกบอก มึงไม่ได้นั่งเก้าอี้ออกรายการหรอกมึงควรไปนั่งเก้าอี้ในคุกพวกมึงอ่ะ ขอให้แบบเวรกรรมลงโทษพวกมึงเร็วๆเถอะ
คือเราได้ฟังแล้วเราหดหู่นะพี่แพรรี่เราหดหู่มากๆด้วยเราไม่รู้จะช่วยเขายังไง มันโหมันสุดๆเลยนะ แล้ว ของที่เป็นเกมไปเนาะ ของแม่ตออ่ะ ของแม่ตอก็แบบ
อืม
โหบางคนมันโดนเป็นล้านจริงๆนะคนที่มาที่ร้านผมอะ
โดนเยอะไงก็ F ตลอดไงแล้วก็คิดว่าเป็นการลงทุนไงออมไว้
เป็นล้านเลยอะ แล้วก็ไม่ได้ไปอะไรนะไปนั่งเข้าคิวเขาคือไม่ไปแล้วบอกไม่ไป สาปแช่งอะไรเขาก็ไม่ไปฉันไม่ไป ฉันจะขายได้เท่าไหร่เขาเอาแค่นั้นอะไรเงี้ยแบบมันก็
อ๋อไม่ไปรอคิว
ไม่ไปรอคิวก็มันหลายคนนะผมเชื่อว่าเป็นอย่างนี้ไม่ไปรอคิวไม่ไปอะไรเพราะว่าบางคนเขาแบบว่า ไปก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะของที่เขาไม่รับคืนอ่ะบางอันเขาก็รับคืนใช่ไหม
อืม
บางอันเขาก็ไม่รับไงเราไม่ได้ซื้อแค่ปีเสียอย่างเดียวใช่ไหมบางคนซื้ออะไรมาก็ไม่รู้ซองอะไรมาก็เต็มไปหมดเลย ก็โดนเยอะ
ทุกคนที่พี่หนุ่มเอาแชทมาออกกันที่เขาบอกว่าเขาพูดถึงครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยเขาใช้คำพูดว่ายังไงคะ มีผู้เสียชีวิตด้วยใช่ไหมที่เขาแบบที่แบบเขาหมดตัวแล้วเขาแบบ ทำอัตตวินิปาตกรรมตัวเองอ่ะ เขาพูดว่าไงคะในข้อความแชทเขาว่ายังไงเนี่ยจะได้เอามาอ่านแล้วเอามาเตือนใจให้กับทุกคนนะเห็นไหมเนี่ยไปอยู่ในธุรกิจ อ๋อเขากินยามีคนเขาบอกเขากินยา แต่คนบางคนมันหมดจริงๆอ่ะ
มันหมดจริงๆมันก็ คำว่ามันหมดไม่เท่าไหร่ครับคำว่ากว่าจะหามาได้ นะคุณแพรรี่เนาะเขากว่าจะเก็บหอมรอมริบมาได้
อ่ะ บางคนคือทั้งชีวิตเขาเลยอ่ะที่เขาเก็บอ่ะ
มันแบบ
แล้วคุณอยู่ดีๆคุณมาหลอกลวงเอาเงินเขาไปอ่ะ
มีคนขู่ มีคนบอกว่ามีการขู่คุณกันจอมพลังไม่ให้เข้ามายุ่งด้วยครับอ๋ออันนี้ก็ ผมเชื่อว่าผู้หลัก
เขาบอกเป็นหนี้ตั้ง200,000
มีคน
หนี้200,000แล้วก็มียืมแม่มาด้วยอะไรมาด้วย
เดี๋ยว คุณแพรรี่ครับเมื่อกี้มีท่านหนึ่งถามเข้ามานะครับว่า
ค่ะ
มันเป็นกรรมของเขาครับ กรรมของเขาเนี่ยหมายถึงว่ากรรมของคนที่ฆ่าตัวเองเหรอฆ่าตัวตายเหรอหรือยังไง
กรรมของใครกรรมของใครเดี๋ยวกูด่ามึงต่อหน้าพี่นโมนี่นะมึงกรรมของใคร มึงจะมาโบยโทษให้คนที่เขาถูกหลอกลวงเหรอถ้ามันจะมีกรรมของใครในเรื่องนี้ก็คือมันเป็นกรรมชั่วของไอ้พวกที่หลอกลวงคนอื่น เป็นกรรมของพวกมึงนั่นแหละมึงมาสร้างอกุศลกรรมมึงมาสร้างบาปกรรมกับคนอื่นแล้วมึงจะได้ชดใช้อย่างสาสมมึงเดี๋ยวมึงโดนลิฟหมดมึงก็เห็นตัวอย่างแล้ว มึงมีเงินกี่พันล้านเขาก็ยึดหมดยึดทรัพย์หมดสุดท้ายมึงไม่ได้ใช้อะไรเลยมึงได้ไปกินข้าวแดงอยู่ในคุกกันแน่นอน บ้านเบิร์นมึงจะถูกยึดหมดแหละค่ะถ้าเขาสืบแล้วว่ามันเป็นทรัพย์สินที่มันได้มาโดยการที่มึงทำแบบเนี้ย